พี่ตองได้ข่าวว่ามีเกมแมวเหรอคะมันคือเกมอะไรอ่ะ
อ๋อ มันเป็นเกมชื่อ Catizen นะครับ เป็นเกมเปิดคาเฟ่แมวบน Telegram ซึ่งเกมนี้มันโด่งดังมาก คนเล่นตอนนี้ สามสิบ กว่าล้านคนแล้ว คือเนื่องจากคนเล่นเยอะ แล้วก็มีการทำธุรกรรม คือการเติมเงินในเกมนั่นแหละ เยอะมาก เป็นหลักสิบล้านดอลลาร์ คือคนเลยคาดหวังว่ามันจะแจก airdrop ที่สมน้ำสมเนื้อ น่าจะคุ้มอยู่ แต่ว่าหลักๆคือเกมมันเปิดมาสักพักแล้ว ฉะนั้นเข้ามาตอนนี้ก็อาจจะได้ airdrop ไม่เยอะเท่าคนที่ทำมาก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนวิธีเล่นคือมันเป็นเกมบน Telegram เนาะ เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์อินไว้ให้
ดึง นี่มันก็จะมี
อ่านี่นะครับอันนี้คือพอเราปิดหน้าจอไปสักพักนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ มันคือเหมือนกับว่าเป็นรางวัลออนออฟไลน์แหละโผล่เข้ามาก็กดรับ ซึ่งจะเห็นว่ามี สาม ช่องให้เลือก ช่องขวาสุดก็เหรียญเงินรูปปลาเนี่ยเป็นเงินในเกม ตรงกลางคือเคลมด้วยทอนก็คือใช้ทอนจ่ายเนาะ อีกอันนึงก็ฟรี สายฟรีอย่างเราก็กดฟรีอยู่แล้ว กดข้างบน
ชึม
ให้ครับเปิดฟรี แล้วคืออย่างที่เห็นว่ามันจะมีตกลงมา แล้วก็คือเป็นแมวฟรี ถ้าเราเปิดเกมทิ้งไว้จะมีตกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ คือผมหายไปแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเงื่อนไขคืออะไร แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะมีตรง spin นี่ด้วย
ตึม
spin เนี่ยเป็นแบบว่าเป็นสิ่งที่สุดๆของการ scam เลย เพราะว่าถ้าคุณไม่เคยอินไว้ใครเข้ามาต่อจากคุณเลย คุณจะไม่สามารถรับรางวัลจากการ spin ได้ ก็คือเนี่ยกดไปเรื่อยๆครับ กดไปมันก็จะบอกว่าแบบเนี่ยคุณจะได้ของรางวัล แล้วก็คุณจะรับเงินรับได้เมื่อครบเท่าไหร่ไม่รู้สักอย่างหนึ่งบาทหนึ่งดอลลาร์อย่างเงี้ยผมจำไม่ได้ แต่ถ้าคุณกดไปเถอะ กดไปเรื่อยๆ กดยังไงก็ช่างหมุนจนจบก็ไม่ได้ครับผมบอกเลย
จนจบ โอเคถ้างั้นเราไปต่อฮึบอุ้ยอันนี้คือ
เนี่ยมันต้องมันต้องให้มันต้องหนึ่งดอลลาร์ถึงจะเคลมได้
อ๋อถึงจะเคลมได้
มันแค่บอกว่าอีกเจ็ดเอง
Don't leave me
leave ได้เลย leave now ได้เลย
ช่างมันเถอะ leave ไปก่อนนะ
นี่เห็นไหมครับ พอเราไม่อยู่หน้าจอสักพักก็จะมีตัวแบบนี้มาให้เป็นโบนัสนะครับ
อ๋อ กบเขียว
ก็กดรับฟรีได้เลย
หนึ่งนาที
มันก็จะได้ boost เห็นไหมครับ
อุ้ย
เต็มหน้าจอครับ เราไม่อยู่แบบเดียวแมวตกมาเต็มหน้าจอเลย ก็จะผสมผสมไปเรื่อยๆครับผสมผสมไปเรื่อยๆ
เอ้ ย
สำหรับใครที่ขี้เกียจทำแบบนี้นะครับ คุณสามารถเติมเงินเพื่อเปิด auto ได้นะ ถ้าเติมแพ็คห้าร้อยบาท ประมาณแพ็คห้าแพ็คหกร้อยบาท มันก็จะสามารถมีเงินพอซื้อ auto ในเกมได้นะครับ
นี่เราก็จะได้ตัวใหม่มาโหจ้าบมาก
นี่ครับเวลหกแล้วครับเอาเวลหกแล้ว นี่ครับดูตรงดูตรง feed นะครับ มันจะมีจุดแดงๆขึ้นมาตรง feed มีจุดแดงๆขึ้นมา
ปิดจริงๆขึ้นมา
เนี่ยมันจะเป็นแมวฟรีครับ สามารถกดแมวฟรีได้ นี่เหมือนกัน ถ้าเขาเขาเปิดเกมทิ้งไว้นานๆคุณก็จะมีแมวฟรีให้กดนะครับ
จริง
นี่ก็ประมาณนี้
แล้วก็มีอ๋อนี่คือออโต
auto นี่คือ
้
auto ที่ว่าครับ ลองกดดูเลยก็ได้ครับ นี่ครับ
อ๋อมันก็จะเขียนเลยนี่
ใช้เงินประมาณนี้แหละครับเพื่อจะเปิด auto
โอเค ก็เกมนี้ก็เหมือนจะมีเว็บลิงก์ด้วยเนาะก็ยังไงก็ฝากเว็บลิงก์ไว้ด้วยนะคะ